สบายดีบ่นอบ่ได้พ่อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคนคอยดูแลแล้วไป แต่งานละบ่ มีหรือคนรู้ใจ เดี๋ยวนี้เจ้าอยู่จังใด ถามไทยด้วยความคิดฮอด ครับกับสวัสดีครับแฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่งที่เคารพรักครับ พบพ้อกันเป็นประจำนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับที่เฮานำออกอยู่ในช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งนะครับนำมาเรื่องของการปลูกเห็ดตับเต่านะครับ การสร้างอาชีพที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเฮาจะนำข้อมูลข่าวสารมื้อนี้นะครับ มา นำเสนอเผยแผ่เพื่อเป็นการแบ่งปันนะครับ ครับมื้อนี้นะครับ ได้รับเกียรติจาก ไอ้ไส้นะครับ มามาครับเชิญครับ คน ที่นะครับสำลีศรีมาลักษ์นะครับ
ครับผม
อนุกรรมการกรรมการฟื้นฟู กองทุนฟื้นฟูของจังหวัดมหาสารคามนะครับคุณปราสาทนะครับ
ครับ
ดอนศรีจันทร์นะครับเขาแจ้ลงศรีบ้านศรีสุขนะครับคนสร้างไงประยุน
ครับสวัสดีครับ
แดนวงดอนนะครับได้ยินข่าวยินข่าวทาง YouTube ว่าอยากมาเบิ่งของจริงนะครับ มาที่ของสวนคนอยากรวยนะครับ ของผอ.เผิ่งคนอนามัยหัวใจเกินร้อยนะครับ อยู่พิกัดบ้านป่าปัดตำบลย่างไทยแจงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเอาถือซอยนะมันหนักครับเห็ดเผิงกระไดจังไม่ใหญ่พดใหญ่โบโลนะครับ
มันดอกง่ายพอ
ครับเส้นทางนะครับจากโกสุมมายี่สิบห้ากิโลนะครับ ไปจากขอนแก่นประมาณสามสิบโลนะครับอยู่จุดกึ่งกลาง นะครับอยู่ทางอยู่ใต้เขื่อนยางนะครับอยู่ใกล้กับทางเขื่อนยางของเขื่อนคุยเชือกนะครับพี่น้องเดินทางมาหรือติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศูนย์ห้าสี่ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเรื่องของการปลูกเห็ดตับเต่านะครับอยากสอบถามนะครับ ท่านที่เดินทางมาเมื่อนี้นะครับ อ่าอยากสิหูจักอีหยังนะครับ อยากถามเรื่องไหนนะครับ ให้ท่านได้สอบถามเลยนะครับ เอาใส่เวลาสั้นๆนะครับเนาะ
เอานี่ เอานี่นี่นี่
ครับผมก็อยากเรียนถามทางท่านผอเนาะ เห็นตาเที่ยวไปเหตุการณ์เหตุงานบ่บ่คิดว่ามันสิมา
มาเห็นแบบนี้
ฝักใฝ่ในเรื่องของเกษตรคักปานนี้ที่เป็นไปเป็นมามัน
ครับ
มาจังไหนจังมาอยู่ในจุดนี้เนี่ยอยากเรียนถามครับ
โอ้ครับครับ ผมติดต่อคำถามนะครับ ท่านสำลีนะครับ เนื่องจากว่า ใกล้สิเกษียณอายุราชการครับอีกสามปีนะครับ ก็เลยคิดว่า คนเฮาเนี่ยก็เกิดจากดินต้องกลับเข้าสู่ดินนะครับคริสตศาสนาบนวางสั้นนะครับ ว่าเกิดจากดินกลับสู่ดินเฮา เป็นโลกของการสมมุตินะครับหอดเวลาก็ต้องกลับมาเป็นชาวไร่ชาวนาเลยอยากคิดหาช่องทางนะครับ การทำมาหากินช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยพ่อแม่เป็นชาวนาเฮาหนีจากกันบ่ได้หรอกครับ ผมคิดตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าผู้ใดที่สามารถประมาณยี่สิบปีที่แล้วถ้าผู้ใดสามารถปลูกเห็ดเผิงได้คนนั้นน่าจะเป็นเศรษฐีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ราคาแพงโดยเฉพาะคนอีสานนี่ชอบเหลือเกินนะครับ แกงเห็ดตับเต่านี่ใส่ย่านางเลยโอ้ยสุดยอดเลยแล้วเป็นคาบนะครับกิโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบแต่ว่าเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นแล้ว ครับ คิดไปยี่สิบปีเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ มีการนำเชื้อมาใส่ในข้าวฟางมา ใส่ใน ต้นสโหนเกิดเห็ดตับเต่านะครับ ผมเฮ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับไปตรวจงานกับท่านเจ้านายนะครับอยู่ทางเขตของตำบลหนองบัวนะครับไปเห็นเพิ่นปลูกก็เลยนำมาปลูก นำมาปลูก โดยโดยแบบไม้นะครับโดย อัดเชื้อลงในถุงต้นสโหนเนี่ยครับต้นนี้นะครับสโหนสโหนนี่เป็นสโหนที่ไล่หนามนะครับ ผมใส่ย่านพี่น้องไล่หน่อยผมใส่เข้าไปให้หกต้นเลยนะครับ อัดเชื้อลงไปนะครับสิบห้ามือ
ถุงนี่ราคาจักบาทครับเนี่ย
ถุงนี้ขายให้แบบแบ่งปันครับสามสิบบาท
สิบบาท
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนผู้ใดมาละมาซาอาจจะต้องต่อคิว เพราะว่าให้กันเนื้อแบ่งปันนะครับเชื่ออัดเต็มที่แล้ว
อันนี้ อันนี้ลงเชื้อเรียบร้อยแล้ว
สองรอบนะครับ พร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้วก็หดน้ำ ถ้าโชคดีมันได้เกิดตามเวลาตามความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เกิดตลอดชาติ
ตั้งสี่แล้วท่านพ่อเนาะ
ไฟไหม้น้ำร้อนไฟไหม้น้ำท่วมเกิดขึ้นเก่านะครับถึงเวลาครับ
ตอนนี้เรียนถามท่านผอต่อในฐานะที่ว่าผมก็อยู่ในสายของเกษตรกรแต่ว่าดูแลพี่น้องกลุ่มองค์กรในมหาสารคามเฮา
ว่า ครับ
ถ้าหากว่าพี่น้องกลุ่มองค์กรเขามีความสนใจก็สามารถที่ประสานได้เนาะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
เราประสานได้ทางใดเบอร์โทรแจ้งนำแน่
เบอร์โทรศูนย์หกห้าสี่ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งครับ
ครับ แต่วันนี้ขายแล้วขายซื้อที่ติดตามผลงานเจ้าของนำบ่จะถามพ่อเออนี่ไปเอา
ติดตามครับผมอยากมีข้อมูลว่า เฮ็ดไปแล้วนี่ได้ผลซ้ำใดนะครับเชื่อนี่มัน มันมีคุณภาพซ้ำใดนะครับผมก็อยากติดตามผมก็อยากขายของที่บ่มีคุณคุณภาพนะครับพอถ้าเฮาขายของบ่มีคุณภาพนี่สิ่งที่ตอบแทนมากคือ คำบ่ชมครับ บ่แม่นคำชมนี่คำบ่ชมนะครับ <laughs> ครับเอา
เอา
สิพาไปเบิ่งของจริงนะครับมา
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงว่าหลังจากที่เขาพูดคุยกันแล้วบัดนี้ที่ทางเขาออกเพิ่นพาพี่น้องเขาไปเบิ่งในสวนเนาะ
เอาครับ ครับในสวนไปเบิ่งของจริงว่า
ประกอบจังไดแน่ถ้าหากว่าพี่น้องสนใจในเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นอนุกรรมการก็
ครับ
ถ้าหากว่าประสานทางผอบ่ได้ก็ผมก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นทีมงานในฐานะที่หมู่พวกเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับผม
ก็ที่ซอยกันละเพราะว่าหัวใจเกษตรที่กันเนาะ
ครับมาครับ ครับผมครับ
ครับผม
ครับมาเชิญครับนี่นะครับเอาเอาไปไปก่อนครับ
เดี๋ยวผมว่ากันนี่ก่อนมันหนัก
ครับเอาไว้ไปก่อนครับเอาเห็ดเผืองเขาถือไปน้ำนะครับเดี๋ยวมันได้เสีย
ไป
นี่ที่ต้นต้นสนอที่ผมอัดเชื้อไปเลยนะครับเชิญนั่งบนเลยครับเชิญข้างในเลย
มัน
เชิญข้างในเลยครับ
ไปเดี๋ยวแจงความนี่นี่ไหม
โอ้
อัดเชื้อไว้แล้วนะครับพร้อมที่สิจำหน่ายนะครับพี่น้องสนใจมานะครับมาซ่าเขาเชี่ยวครับ ครับนี่เป็นป่าสโหนนะครับซึ่งสูงประมาณสามเมตรนะครับพี่น้อง อ่าข้างในนี่ร่มรื่นนะครับด้านซ้ายมือนี่เป็นป่าเป็นเป็นต้นน้ำนมแมวที่ผมนำเรียนให้กับช่องอายุถูกที่ผ่านมานะครับว่าเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ใต้ต้นไม้ ใหญ่นะครับที่เกิดก็ให้เกิด เห็ดตับเต่านะครับต้นน้ำน้ำนมแมวเกิด ตั้งแต่ขอนแก่นไปฮอดอุบลนะครับริมฝั่งชีต้น น้ำนมแมวหรือต้นกล้วยน้อยนั่นเองนะครับเอามาเบิ่งท่านบีก่อนครับไปเบิ่งของเมื่อวานนี่ครับมีมีชุดหนึ่งมาเบิ่ง
เอาไปพ่อยาก่อนไปพ่อยาก่อนผู้
พอดีนะครับ บุญบ่หลายสายบ่ยาวนะครับก็ไปเบิ่งเห็ดเผืองเถาก่อนนะครับหมู่เจ้าสงสัยได้หักหักดอกไม้เหี่ยวนะครับมาเบิ่งเอาครับ
เจ้าของพื้นที่
<laughs>
เอ้าธรรมดา
โอ้ มาคู่กันนะครับผมเอาใส่ตู้เย็นไว้ด้วยครับเดี๋ยวมากันครับ หมูโยกควบอยู่นี่ครับ
พูดไก่เกษียณมันจังซี่ล่ะ
เนี่ยท่านนี้ นี่ครับเออ
น้อยๆเอามีดทีเดียวนี่
ว่ามือวัดมันใหญ่มันเถาตามเวลาคือคนนี่เนี่ย
นี่
คนอะไรกี่เลยว่ารูปล้อเป็นพระปานพระเอกได้เจอนี่บ่มีรอเลยครับไม่มีเหลือเลย
ต้องเกิดแล้ววะ
ท่านท่านพ่อ
เออเกิดแล้วครับไปทางนี้ครับเอาเชิญ
ท่านพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามต่อว่าถามเป็นวิทยาทานกับพี่น้องฮะเนาะบัดนี้สมมุติว่าต้นมันเฒ่าจังซี่มันสิเกิดหยังขึ้นต่อไปตัวนี้
ครับ ครับ มันจะออกประมาณเจ็ดถึงแปดดอกครับรอบเลย
อ่าต่อไปบัดนี้สิเป็นน้ำเชื่อมาตัวนี้บ่
เป็นน้ำเชื่อได้ครับเป็นเชื้อเห็ดเลย
อ๋ออ๋อครับครับ
โดยที่เขาไม่ต้องออกมาครับถ้าเขาได้ปลูกเขาที่เพื่อหวังข้างหน้าบ่ต้องไปออนซ่อนมัน
อ่า ครับ
ซื้อกินเลยนะครับแต่ว่าจ้องนี้เปิดเชื่อ
อายุนี่จักเดือนเลย อายุจักเดือนเลย
อันนี้ได้สิบสามเดือนครับ
ปีนึง
ปีหนึ่งเดือนครับ
โอเค
ครับเชิญไปเชิญข้างในเลยนะครับเชิญข้างในเลยนะครับเวลาเขาสั่นๆนะครับ เอามีอย่างถามเลยนะครับเด้อ
แล้วเราพยางก้อน
เอามาเอามาสิ่งอย่างก่อนครับ
เจ้าของสวนออกก้อนตัว
เอา โอ้ครับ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 เอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เออ ไอ้ผู้คิดแปด
หาหาหาของจริงอะนะ
ครับของจริงอยู่ครับ
เออเบิ่งของแท้มื้อนี้เบิ่งของแท้
บุญบ่หลายสายบ่ย่ำมายุ่นไอ้สางยุ่นเจ้า
ของเขาไม่เอาของสดๆนะ
อีแล้วครับอีแล้วหมูเจ้าโคอีแล้ว เอามามาบวมบวมหลานสาว
อันนี้ก็ อัตมาแท้ให้กันว่าสมสมบูรณ์
หลานสาวมาเป็นเมื่อกล้องให้นะครับแพทย์แผนไทยของย่างดาแจ้ง
นี่นะครับ
อุทุมพร
อ่า
เทือนหน้าดีนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ไอ้นี่ ครับครับพี่ยุ่นนะครับไปอยู่กรุงเทพมหานครอยู่บางกะปิน้ำกันมาสี่สิบปีแล้วหักกันเนาะน้อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอเพิ่นจะพาไปเบิ่งต้นแท้มัน
ไม่จะ ไม่จะรุ่นหัวเชื้อ
มาพอกันอีก
เออ
นี่รุ่นรุ่นผู้เฒ่าครับมาครับมานี่
เอาลูกของ
มาที่ไม่รุ่นเด็กๆครับมานี่
เออเอาเล็กๆกัน
ปลาเห็ดเพิงจะเป็นปลาแบบนี้ จะเห็ดแปลนไหลนะครับพ้นถึงมาเหยียบ เป็นหกหกนะครับ
คนที่มารัก
อุดมเป็นลักษณะแบบธรรมชาตินะครับเขาจะให้หนีธรรมชาตินะครับ
คนรักง่าย
ครับ
หาเอาว่าเจ้
ครับอันนี้ก็กระรุ่นไปนะครับ รุ่นก็ที่ไม่รุ่นหกสิบเจ็ดสิบปีไปแล้วครับอันนี้ก็ได้ ครับมาเบิ่งเอา นี่ของจริงของแท้ได้ไอ้มาทางพี่มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบดอกคุณมาพี่ไว้
งาน
เอออุ้ยวนครับมายืนน้ำพี่ครับมามา
งานงานงานน้ำห้อยได้งานน้ำห้อย
เออมามามาอยู่ทางพี่ครับ
อันนั้นอันอันนั้นตัวน้อยนั่น
มาทางพี่ คุณประสาทมาทางพี่ มายืนมายืนเจ้าเจ้าเป็นผู้ถือเออมายืนทางพี่เอามามาคอยถือสบายดีมา
เอาว่าผู้ถ่ายคลิปจะได้เห็นเนาะ โอ้
นี่ครับดอก
บ่ธรรมดาเนาะ
เบื้องเอาดอกใส่กันครับพี่น้อง
บ่ธรรมดา
หากสนใจครับทักเข้ามาเลยนะครับ ของแท้ครับของแท้
ไล่ไปของต้นน้อยเนี่ยผม
คนนี้
ไว้ไปใจตัว
ครับ
อันนี้คนนุ่มเนาะ
น้อยนะครับ
อันนี้นี่อนุบาลครับอนุบาล
อันนี้คนนุ่มอันนี้คนนุ่มคนนุ่ม
<laughs> อย่าไปแตะต้องนะเอาอนุบาลครับเด็กๆครับ ครับนี่เด็กๆกำลังอยากออกครับมาทางพี่ครับมันนี่เหยียบเชือกคุณคุณ
เริ่มพอได้จะ มาได้แต่เรื่องนี้
ฮะ
ปีกว่า
อันนี้ปีปีปีกับหนึ่งเดือนครับไปอีกครับไปอีกครับอยู่หมองนี้ครับ
จะเกิด เกิดเกิดเห็นผล
มาเบิ้งครับกำลังอนุบาลกำลังงามครับนี่
ปีหนึ่งพอดี เกิดแล้ว
ตู้โปะครับครับเป็นคนก็เป็นผู้สาวคนนะครับนี่โอ้ยน่าฮักว่ายับไปฝ่าไปบายไหมนะ
โอ้พี่ได้บ้างไง
เห็นไปครับเห็นดูเห็นดูยังครับดูยัง
พี่
พี่บางเนี่ยตี
คุณทำดีครับมาเบิ้งครับ
ไป
ครับผม
มาเบิ้งครับ
พี่บ้างนะแม่เนาะ
ครับครับถ้าเป็นถ้าเป็นคนนี่เป็นผู้สาวครับกำลัง
แสดงว่า เงา
ดอกไม้นี่เหมือนกับผู้สาวอย่ามาทางพี่ก่อนเถอะอย่ามา
กำลังจะกำลังจะเป็นสาวเตียนปะ
ครับกำลังที่เป็นสาวนะครับงามครับ
กำลัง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 ไปตะหักเนาะ
ครับผมครับ
โอ้นะนะโอ้งาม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 สวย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 
เอาครับ ครับให้เดินไปเดินไปข้างหน้าได้ครับเอาคนหัวไปทางยางไปทางหน้าได้นะ ยางไปรับทางข้างหน้าได้ ครับเพื่อกล้องนะครับขอบคุณในหลายหลายรอบแล้วนะครับที่
เอาแล้วมัน
อ่าอันนี้ก็เท่าแล้วครับนี่เอาปล่อยเป็นเสือเลย
เป็นเที่ยว
นะครับให้หลานสาวมาเป็นอ่าผู้กำกับให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้มีงบประมาณก่อนนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไป
เอาจังไฟที่มีขากล้องขาหยังไปนะครับ
โอ้ดอกนี้
ฝากกับแฟนๆทั้งช่อง YouTube นะครับ ที่ติดตามช่องพ่อเผิ่งนะครับ
อันดอกดอกนี่แม่นบ่ครับ
อันนี้เป็นดอกความครับ <laughs> แม่นผู้ใดว่ามาดอกครับมาพี่มาเบิ่งของจริงครับพี่บานนี่
นี่นี่นี่ อืม
อันนี้นะครับของแท้นะครับ ของประจำสวน
โอ้
มาเบิ่งครับคุณทำดี อีพ่ออีเมีย
ครับ
สาธุเด้อมาพอดอย่างนี้แม่นหยังล่ะเป็นเลขตัวไหนน้อยเนาะมาเบิ่งเอาครับ
ปวดแล้วปวดแล้ว
เอามาโพดเอามาใกล้ๆนี่คือเห็ดครับของจริงของพ่อเผิ่งนะครับ
โอ้ ปวด
คนอนามัยหัวใจเกษตรเอาเข้ามาหลานเอาเข้ามาซุ่มใกล้ๆให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็นมึงดู
อ่า สามสี่
แม่นเห็ดยักษ์คือเป็นเห็ดธรรมดาเนาะนี่เนาะ
ดอกไงพอเนาะ
มันก็กำลัง
ครับเอามาทางพี่หลานเอาที่
สมบูรณ์ดี
ท่านทางพี่มาทางพี่มามามาแย่เบิ่งทางพี่เออเอาสี่เบิ่งครับสี่เบิ่ง
ครับผมครับ อ่าเบิ้งรถ เบิ้งเบิ้ง
ครับ อยู่นี่ประมาณห้าหกดอกนะครับ
โอ้ใหญ่โพด
นี่แหละครับถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะปลูกเห็ดตับเต่าหรือว่า อยากจะ อามาหารายได้เพิ่มจากอาชีพประจำนะครับ หรือว่าอาชีพเกษตรกรนะครับเข้ามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับเด้อออกจริงนะครับ ของจริงของแท้ บ่มีบ่มีแต้งแต้มนะครับพอพอเผิ่งนะครับ
ออกมาศึกษาได้เนาะพ่อเนาะ
เออเขามาศึกษานะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ศึกษาได้ เรียนรู้กัน
พี่น้อง
อ่า
อ่าขอให้ท่านติดต่อเข้ามากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าซุมื้อนี่การดำรงชีวิตก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับถ้าเขาบ่มีรายได้นี่ก็สิลำบากในการดำรงชีวิตนะครับ การค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับ
อันนี้มัน กำลังสีเริ่มอ่อนบ้างเสือไหมมันก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าก็
ครับผม ครับครับเอาขอเชิญนะพี่ครับช่าง ผมมีจุด จุดท้ายสุดท้ายนะครับ ที่ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมานะครับ เพื่อที่สัมภาษณ์สุดท้าย นะครับว่าท่านมาเบิ่งแล้วเกิดแนวคิดจังไหนอยากจะแนะนำพอเผิ่งจังไหนแน่ นะครับ หรือว่าได้เห็นที่ไหนที่เอาไปเป็นไอเดียในการที่ไปประกอบอาชีพไปดำเนินการในพื้นที่ของเจ้าของให้ถามช่วงสองสุดท้ายนะครับเด้อ
โอเค ยังบุวัน ดอกก็ครับ
ครับมามาครับเชิญครับเชิญครับ นี่แหละครับเข้าป่า ขึ้นกกโกกกป่าเข้าป่าหาเก็บหาเก็บเห็ดเพิงพันว่า
เออรถเชิง
เออ จะมันบานๆข้างนอกผมเว้ยมึงก็ได้ ครับ ครับนี่แหละครับ จุด จุดที่เขาดีสัมภาษณ์นะครับ ท่านสำลี อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัดมหาสารคามนะครับที่ให้เกียรติมามาเยี่ยมชมนะครับ แนวใดดีเอาไปเผยแพร่
ครับ
บ่อยากเก็บไว้นะครับ
บอกว่าผิดมัน
นี่คือแหล่งน้ำ
อืม
การที่ปลูกเห็ดตับเต่าครับ ที่สำคัญคือน้ำครับ ขอให้เป็นน้ำที่ น้ำจากธรรมชาตินะครับบ่เป็นน้ำจาก จากใต้ใต้ดินนะครับ เป็นน้ำนี่น้ำจากรับน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ผ่านมานำคลองน้ำเขาก็มากลับจากเก็บไว้นะครับ น้ำจะเพียงพอตลอดปี นี่เป็นปลาเห็ดที่ผมลงในช่วงเขาพรรษานะครับหยุดสี่มือผมอัดเชื้อลงแล้วครับพี่ยนยาบายแห้ง เชื้อมาได้เตือนครับ <laughs> ปลูกแล้วแล้วเอาเฟี้ยงปกครับ เพื่อฝังความชุ่มชื้นนะครับใส่สายน้ำพุ่งครับใส่สายสายน้ำพุ่งเลยนะครับ เปิดเฮ้าสี่หด มือเราสองเทือเต้าแรง ถามันชุ่มเทือเดียวนะครับเทือหนึ่งประมาณจักยี่สิบนาทีใส่ระบบการต่อ ท่อ พี วี ซี นะครับ สายนี่เป็นสายสี่หุน หัวหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ สี่หุนนะครับถ้าหลายหุน สายไง แรงหน่อย สายน้อยนี่ มันจะดันแห้งนะครับ ครับ เอามาครับบาดนีมาครับคุณคุณสำลีมาทางพี่ครับ
เดี๋ยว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 ผมถามถามจะหน่อยถามได้ถาม
ครับมามาเห็นทางพี่ครับพอสิเห็นใบกาวด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวเรียนถามจะหน่อยนะ
มาทางพี่ครับทางพี่ครับให้ถาม
ถาม
ถามแล้วผมสิอยาก
อยากคือคือ
ครับครับ
พ่อพอกันเราต้องคุยจะหน่อยนะเราเรียนสอบถามเพื่อให้เป็นวิทยาทานครับพี่น้องเฮาผู้สนใจในการปลูกเห็ดกับเตา
ครับผมครับครับมาทางพี่ครับ ครับผม
เพราะหันท่านพ่อเราบอกเรื่องแรงน้ำเนาะต้องเป็นธรรมชาติทีนี้แจ้งกรณีของผมเนี่ยของผมนี่มีน้ำบาดาลมีหยังสี่มันจะใส่ได้บ่หนึ่งนะครับ
ครับผม โอ้ครับ
เราประเด็นที่สองที่เขามาในสวนเพิ่นนี่ก็เห็นก็เฮาเอื้อนว่าต้นเดียวก่อน ต้นสโหนเนาะที่นี่มีอยู่นี่มีสโหนกับต้นแค่
สนุครับ ครับสนุ ครับต้นแค่ครับต้นกล้วยน้อย
กรณีแค่แค่แค่บ้านกับกล้วยบ้านเนี่ยกล้วยกล้วยเฮาเนี่ยมันสามารถใช้ได้บ่ต้นแค่ปลูกได้บ่
กล้วยน้อย ได้ครับ
ก็อยากให้พี่น้องเฮาบ่อ่า
แค่แค่ประจันถึงเสี้ยวนะครับด้วยอยากฝากกับพี่น้องว่าหนึ่ง
อ่าเพราะว่ามันก็หลากหลายนะครับ
ต้นไม้ที่เห็ดเผืองมันเกิดอีกหนึ่งต้นฝ่ายน้ำ
อ่า
ฝ่ายน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำต้นใบใหญ่ๆนะครับ ต้นกล้วยน้อยนะครับ ต้นหูลิง ต้นกระทุ่มหน้า ต้น
ตะแก
สะแก
อ่า
สะแกหน้าครับสะแกหน้าผมลงตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพี่น้องหันมีพี่น้องเตรียมไว้เตรียม
ตะแกหน้า
พระเกษตรได้บ่
ไว้เราซื้อหัวเชื้อไปหยอด
อืมพระเกษตรได้บ่
ผักเกษตรนี่เอาไว้ถ้ากันแดดซื้อๆมันเกิดมาจังไดผมก็เลยว่าบ้านเอาออก <laughs>
มันเกิดว่าเขาหยอดเชื้อลงไปสิเกิดบ่
คือว่ามันบ่เป็นกลุ่มที่ที่ที่มันมีราก
บ่บ่บ่อยู่ในกลุ่มสารระบบ
ครับเพราะว่าเชื้อราไมโครไรซานี่มันสิอยู่มันสิบ่อยู่ในหัน
อืม
กลุ่มนี้กลุ่มเป็นเชื้อราที่มีนั่นประโยชน์นะครับ เอามีมีหยังที่สอบถามอีกนะครับมีหยังที่ฝากไปกับพี่น้องครับท่านฝากจังหน่อยบ่ครับเหลือเวลาอยู่สองนาทีครับ
ครับก็ก็ สองนาทีก็ฝากกับพี่น้องนิดนึงแต่หากว่าพี่น้องเฮาเบิ่งในคลิปของท่านผอ.เผิ่งแล้วพี่น้องเขามีความสนใจก็รายละเอียดเพิ่นก็แจ้งไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ที่อยู่อยู่ไสแล้วอยู่ไสก็ซึ่งงานตะแกรงเดิมก็เป็นตำบลเขื่อนนะครับบ่อยู่ห่างไกลจากผมเท่าใดแต่หากว่าพี่น้องกลุ่มองค์กรในเบิ่งคลิปแล้วมีความสนใจก็ประสานมาจังผอ.เผิ่งโดยตรงก็ได้
ครับ ครับ
หรือสิประสานมาผมก็ได้ครับศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับก็ ก็อนุกรรมการจังหวัดกองทุนฟื้นฟูนายสำลีศรีมาลาครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับครับ
ทีมงานเฮานะครับก่อนก่อนท้ายสุดนะครับจะฝากก่อนคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาจะพยายามเผยแผ่ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับบ่หวังผลทางเชิงพาณิชย์นะครับ พยายามสิให้กับพี่น้องนี่ได้เปลี่ยนวิธีคิดนำใหม่นะครับว่าการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาชีวิตนี่มันต้องหลายใส่ศาสตร์ได้ศิลป์เข้ามานะครับต้องหาวิธีการว่าเฮ็ดจังได๋เศรษฐกิจเฮาสิได้เฮาสิได้มีเงินทุกมื้อค่าใช้จ่ายนะครับได้รายรับมันต้องหลายกว่ารายจ่ายถ้ารายรับหลายกว่ารายจ่ายมื้อใดเงินสิมีเงินเก็บถ้ารายจ่ายหลายกว่ารายรับมื้อใดมื้อนั้นสิติดลบจากมื้อนึง ถ้าสามสิบมือเอาสามสิบมือไปคูณเขาจะติดลบเป็นอย่างมหาศาลนะครับเขาต้องคิดไว้ต้องเปลี่ยนไปเฮ็ดจังไดเขาจะมีเงินตลอดเฮ็ดเฮ็ดเพิงมือละห้าโลโลละสองร้อยได้เงินพันบาทครับ
ครับ
ใส่ซองก็ได้เติมน้ำมันรถก็ได้ เป็นฝากขอคิดไปครับแฟนๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ โอกาสหน้า เฮามาพบพ้อกันครับผอเผิ่งคนทำให้หัวใจเกินร้อยนะครับ หัวใจเกษตรอีกเทื่อหนึ่งนะครับขอขอขอกราบสวัสดีครับช่อง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับผมครับ
ยูทูบพบพบกันใหม่นะครับสวัสดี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 ครับ